ตอน ป๋าบอลกับบ่าวอาร์มรถคว่ำ จากตอนที่แล้ว ที่ป๋าบอลแอบขโมยรถบ่าวอาร์มไปขี่ แล้วโดนตำรวจจับยึดรถ ป๋าบอลเลยพาบ่าวอาร์มไปรับรถ และเสียค่าปรับกับตำรวจ เพื่อจะเอารถคืนให้บ่าวอาร์ม ต่อมา ป้าบ่าวอาร์ม กองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้เดี๋ยวป๋าเลี้ยงเอง ป๋าบอลคิดที่จะเลี้ยงข้าวบ่าวอาร์ม ทั้งคู่บิดรถมาจอดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทันทีที่นั่งลงกับโต๊ะ สายตาทั้งคู่ก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวผ้ากันเปื้อนลายสก๊อตคนหนึ่ง คือน้องเบล ลูกสาวเจ้าของร้านที่สวยจนถนนลาดยางยังต้องอาย ป๋าบอลพูด น้องครับ ขอผัดกะเพราเนื้อ แต่ขอแบบใส่ใจมาด้วยนะ บ่าวอาร์มพูด ป๋าพูดโคตรเสี่ยว น้องเบลอย่าไปฟังนะ ของผมขอข้าวผัดครับ ผัดยังไงก็ได้ให้รู้ว่าคนกินหล่อ น้องเบลยิ้มหวานจนตาหยิบหยี่ พี่สองคนนี่ตลกจังเลยนะคะ แต่วันนี้คนเยอะหน่อยนะ ใครอยากกินก่อนต้องมีอะไรมาแลกแล้วล่ะ ป๋าบอลกับบ่าวอาร์มแย่งกันจีบสาวจนร้านแทบแตก ทั้งชมว่าผ้ากันเปื้อนสวย ทั้งจะขอไปช่วยล้างจาน จนสุดท้ายน้องเบลวางจานข้าวลงแล้วยื่นคำขาด น้องเบลพูด เอาแบบนี้ไหมคะ หนูเห็นพี่ๆรักรถกันมาก ถนนเส้นทุ่งนาข้างหน้านี้ ยาวสองกิโลเมตร ใครขี่รถไปถึงต้นตาลใหญ่ แล้วกลับมาถึงร้านนี้ก่อน หนูจะให้เบอร์ และยอมนั่งซ้อนท้ายไปเดินตลาดนัดเย็นนี้เลย ป๋าบอลพูด หักจริงหรอ บ่าวอาม มึงเตรียมตัวกินฝุ่นเวฟม่วงป๋าบอลได้เลย วาวตัวเยลโล่เช็คมาอย่างดี บ่าวอามพูด ป๋าอย่าขิงให้มาก แดงแรงฤทธิ์ของผมมันสายหมอบระดับประเทศนะ ทั้งคู่ลุกพรวดออกจากโต๊ะ ลืมความหิวไปเลย และสตาร์ทรถดัง บรืนบรืนบรืน จนชาวบ้านแถวนั้นออกมาดู สาม สอง หนึ่ง ไป น้องเบลสะบัดผ้าเช็ดโต๊ะเป็นสัญญาณปล่อยตัว รถสองคันพุ่งทะยานออกไปเหมือนลูกธนู ป๋าบอลในเสื้อสีขาว พยายามหมอบให้ลู่ลมที่สุด ส่วนบ่าวอาร์มก็ไม่ยอมแพ้ บิดคันเร่งจนสุดสาย สองข้างทางที่เป็นทุ่งนาสีเขียวกลายเป็นภาพเบลอด้วยความเร็วของรถ ป๋าบอลพูด ยอมเถอะบ่าวอาร์ม เบอร์น้องเบลต้องเป็นของป๋า บ่าวอาร์มพูด ฝันไปเถอะป๋าบอล โค้งหน้าผมจะเสียบในแล้ว แต่จังหวะนั้นเอง โชคชะตาก็เล่นตลก ถนนช่วงรอยต่อทุ่งนา มีรถไถเพิ่งวิ่งผ่านทิ้งดินเหลวๆไว้เต็มถนน ป๋าบอลที่กำลังจะได้เปรียบดันขี่ไปเหยียบก้อนขี้เลนเข้าจังๆ ป๋าบอลพูด เฮ้ยเฮ้ยล้อฟรีวะ บ่าวอาร์มพูด ป๋าหลบไปเฮ้ย เสียงของรถทั้งสองที่ล้มลงริมถนนจนเสียงดังสนั่น เวฟม่วงป๋าบอลสะบัดไปฟาดกับ เวฟแดงของบ่าวอาร์ม ทั้งคู่เสียหลักพุ่งลงไปคลุกกับดินโคลนริมถนนอย่างสวยงาม สภาพป๋าบอลจากเสื้อขาวกลายเป็นลายพรางโคลน ส่วนบ่าวอาร์มหัวทิ่มลงไปในเลนจนหมวกกันน็อกเปลี่ยนสี ทั้งคู่นอนแผ่อยู่กลางกองโคลน ความเงียบครอบคลุมอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่บ่าวอาร์มจะพ่นน้ำโคลนออกจากปาก บ่าวอาร์มพูดป๋า เบอร์น้องเบลยังจะเอาอยู่ไหม ป๋าบอลหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า สภาพแบบนี้ไปขอเบอร์น้องเบล น้องเขาคงให้เบอร์รถมูลนิธิแทนว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งคู่ลุกขึ้นมาช่วยกันเข็นรถ ที่สภาพเละเทะไม่แพ้คน ความโกรธความอยากเอาชนะหายไปสิ้น เหลือเพียงความตลกเพียงอย่างเดียว ทั้งคู่ขี่รถกลับบ้านด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะกลัวจะลื่นกันอีกรอบ เมื่อกลับมาถึงย่านชุมชน สภาพที่เหมือนเพิ่งไปรบในสงครามโคลนมาทำให้ทุกคนต้องหันมอง ป๋าบอลจอดรถข้างทาง แล้วบอกบ่าวอามว่า ป๋าบอลพูดบ่าวอาม ถึงวันนี้เราจะไม่ได้เบอร์น้องเบล แต่มึงดูดิ รถเราสองคันมีลายโคลนเหมือนกันเลยว่า รุ่น Limited Edition บ่าวอาร์มพูด Limited มากป๋า ล้างไม่ออกนี่งานเข้าเลยนะ สุดท้ายเรื่องจบลงที่ทั้งคู่ไปนั่งฉีดน้ำล้างรถกันที่หน้าบ้าน พร้อมเบียร์เย็นๆคนละขวด ลืมเรื่องสาวเสิร์ฟไปสนิทใจ เพราะสำหรับพวกเขา มิตรภาพมันแรงกว่าเครื่องยนต์ และฮากว่าความรักเสมอ คลิปนี้เป็นเพียงแต่งเรื่องขึ้นโดยไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือจะสนับสนุนช่องของผมได้ โดยการกด Super Thanks ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ